ครับ ก็พอได้ ได้อยู่นะครับ เป็นดุกเนื้ออ่อนครับผม วิธีการของผมก็คือเอา ใส่ลงไปนะครับ สวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ครบรอบนะครับใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่า ยังอยู่ไหมนะครับ ใส่นะครับอ๋อยังอยู่ครับผม อันนี้เป็นไซอ่า ไซพับนะครับ ของเซียนนนท์ครับผม ไม่รู้ว่า รอบนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้ รู้สึกว่าจะเงียบครับผม เงียบครับรอบนี้นะ เงียบเงียบฉี่เลยครับรอบนี้ เดี๋ยวต้องสำรวจก่อนครับผม ไม่รู้ว่ามีคน ขโมยหรือเปล่านะครับ หรือว่า ใส่อ่า มีรูนะครับเผื่อนะครับเผื่อมีรู เพราะว่าวันก่อนนะครับ มีคนมาหากินนะครับ เยอะมากครับผม ทั้งหว่านแหทั้ง ลงหาปลานะครับ ผมคิดว่านะครับเขาน่าจะ ช่วย ดูให้แล้วนะครับ เพราะว่า เป็นไปไม่ได้ครับผมที่ จะไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เคยมีประวัติศาสตร์นะครับผม เคยมีประวัติศาสตร์ครับ เข้าแบบว่า ใส่แทบแตกครับ แต่นี้เงียบครับผม เงียบกึ๊บ โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ การดักปลานะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติครับผมถ้าได้ทุกวันก็ รวยแล้วครับ ได้ทุกวันก็ดีครับผม แต่ โอเค เดี๋ยว เราไปดูอันที่ สองกันครับว่าจะได้บ้างหรือเปล่านะครับ อยู่ทางด้านโน้นนะครับขอกับไซพับนะครับผม ติดตามครับผม มาดูไซพับอันที่สองกันครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ รอบก่อนนะครับ ได้แค่ปลาบูตัวเดียวนะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ แต่ดู เงียบๆครับผม เงียบมาก เงียบมาก โอ้โหได้ปลาดุกหนึ่งตัวครับยังได้อยู่นะครับแล้วก็ได้เต่าครับผม ถือว่ายังได้อยู่นะครับ รอบนี้ใส่พับ มันขึ้นอยู่กับสถานที่ดักนะครับผม มันขึ้นอยู่กับวิธีการดักนะครับว่า ได้เยอะหรือไม่เยอะนะครับแล้วก็จุดที่ดักนะครับ เนี่ย ได้ปลาดุก หนึ่งครับผม แล้วก็เต่านะครับเต่านี้ปล่อยครับผม ก็พอได้ ได้อยู่นะครับเป็นดุกเนื้ออ่อนครับผม วิธีการของผมก็คือเอา ใส่ลงไปนะครับ เอาถุงปลาใส่ไปนะครับ นี่ครับ นั่นไงครับ สะบัดแรงครับผม อันนี้เป็นดุกเนื้ออ่อนครับโอ้ยเชียเอ้ยได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับผมฮ่า เต็มฝ่ามือครับผมดีที่ไม่เข้านะครับแค่ถลอกครับผม การจับปลาดุกต้องให้แน่นนะครับอย่าหลวมๆนะครับถ้าหลวมทีใดนะก็ก็คือนั่นคือความเจ็บปวดของท่านนะครับการจับปลาดุกนะครับ ส่วนเต่านะครับก็คือปล่อยครับผมเนี่ย ปล่อยครับไปครับ แล้วผมก็จะเลื่อนหมายนะครับ จากจุดนี้นะครับไปยังจุดโน้นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเห็นปลาทับทิมนะครับ อ่า ว่ายอยู่นะครับสองสามตัวครับจุดโน้นนะครับ เดี๋ยวเอาไปดักไว้ตรงโน้นครับผมสำหรับไซพับนะครับนี่ครับวิธีเก็บง่ายครับผมดูครับ ง่ายมากครับผมวิธีเก็บเคลื่อนย้ายนะครับไม่ยุ่งยากครับผม ปลาก็เข้าดีเหมือนกันครับผมนะครับไซพับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ดักไซพับนะครับเมื่อก่อนไม่เคยรู้เลย นะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับจากอ่า เซียนอ่าไซเซียนนนท์นะครับ ไซเซียนนนท์ครับผม อันนี้ขอตินิดนึงครับผมตรง ที่มัดตรง ตูดนะครับสั้นไปนะครับมันมัดยากครับผม ที่จริงต้องให้ยาวมาสักประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะ ได้มัดเชือกง่ายๆครับผมนะครับโอเคครับผม คลิปนี้กับไซพับนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมได้หนึ่งแต้มครับผมนะครับ วันนี้นะครับได้หนึ่งแต้มท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้แค่นี้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ย้ายอันนี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่อีกสามวันครับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ